นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of No สวัสดีครับ พบกับ Car of No กันอีกครั้ง วันนี้จะมีเรื่องราวอะไรมานำเสนอ ตามมาดูกันเลยครับ เทียบสเปค Isuzu กับ Navara รุ่นปี 2018 ผมจะเริ่มจาก Isuzu D MAX X Series Speed 1.9 DDI Blue Power Cab 4 กันก่อนนะครับ จุดเด่นอยู่ที่ความแรงสุดขีด เต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ RZCE TC ขนาด 1,898 cc แบบ 4 สูบแถวเรียง 16 วาล์วระบบความร้อนด้วยน้ำ Common Rail Direct Injection พร้อม VGS Turbo และ Intercooler ที่ให้กำลังสูงสุดถึง 150 แรงม้า โดยเฉลี่ยประมาณ 3,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตร โดยเฉลี่ยประมาณ 1,800 ถึง 2,600 รอบต่อนาที เท่านั้นยังไม่พอครับ พร้อมชุดเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะ จัดว่าเป็นรถกระบะ 4 ประตู พร้อมระบบขับเคลื่อนล้อหลัง ส่วนเรื่องราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 836,000 บาทครับ มาต่อกันที่ Nissan Navara Double Cab Carnival EL 6MT 18MY กันบ้างครับ จุดเด่นอยู่ที่เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 2.5 ลิตร DOHC แบบ 4 สูบแถวเรียง ที่ให้กำลังสูงสุดที่ 190 แรงม้า มีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตร โดยเฉลี่ยประมาณ 2,000 รอบต่อนาทีครับ นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว VDC ส่วนของเฟืองท้าย เป็นแบบ Limited Slip LSD พร้อมระบบช่วยออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชัน HSA และระบบช่วยควบคุมความเร็วขณะลงจากทางลาดชัน HDC ช่วยเพิ่มสมรรถนะและความปลอดภัยในการขับขี่ ทั้งแบบทั่วไปและแบบออฟโรด ด้านเครื่องยนต์ก็ไม่แพ้กัน จะอยู่ที่ 2,488 cc DOHC 16 วาล์ว เทอร์โบแปรผัน VGS Intercooler เป็นรถกระบะ 4 ประตู พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ พาร์ทไทม์ส่วนเรื่องราคาก็อยู่ที่ประมาณ 869,000 บาทครับ แล้วคุณล่ะครับ ถ้าอยากจะมีรถกระบะสักคันหนึ่ง คุณจะเลือกคันไหน และวันนี้ Car of No ก็ขอตัวลาไปก่อน ครั้งหน้าจะมีเรื่องราวอะไรมานำเสนอ โปรดติดตามด้วยนะครับ